ซินดี้เกิดมาเป็นลูกช่าง เติบโตมากับการผูกเหล็กตาบเกลียวท่อ PVC นี่คือมีอยู่เต็มบ้านและความมีเลือดช่างอยู่เต็มตัวที่ได้มาจากพ่อเนี่ยทำให้อยากทำอะไรเองไปหมดทุกอย่างเลย แล้ววันนี้เราจะลองปูเสื่อน้ำมันเองเป็นครั้งแรก ก่อนทำบอกเลยว่าหาข้อมูลเยอะมาก ดูคลิปการปูเสื่อน้ำมันเป็น 10 10 คลิป แล้วก็มาถึงวันที่ลงมือทำจริง เวลาดูคนอื่นเขาทำอ่ะมันง่ายมาก แต่ในความเป็นจริงก็คือแค่รื้อเสื่อน้ำมันอายุ 30 ปีออกจากพื้นก็คือหมดสภาพแล้วจ้า เราเลือกเสื่อน้ำมันแบบหนา 1.6 มิลลิเมตรเพื่อให้แน่ใจว่าเขามีอายุการใช้งานที่นานแล้วก็คงทน ยิ่งเลือกเสื่อน้ำมันหนามากเท่าไหร่ก็ทำให้การเข้ามุมเข้าขอบหรือการพับเป็นเรื่องยากมากขึ้น กาวสองหน้าควรเป็นแบบเหนียวพิเศษและไม่หนาจนเกินไปเพื่อให้รอยต่อเรียบเนียน บัวเชิงผนังเราเลือกใช้เป็นแบบบัวยางเพราะง่ายต่อการตัด ถ้าเลือกเป็นแบบ PVC ควรจะมีเครื่องหรือว่ามีเลื่อย ซึ่งมันน่าจะไม่เหมาะกับมือใหม่อย่างพวกเรา แล้วก็เสร็จเรียบร้อยหลังจากคลุกฝุ่นกันมา 1 วันเต็มๆ ค่าใช้จ่ายประมาณไม่เกิน 7,000 บาท แต่ถ้าเป็นบ้านที่อยู่ประจำขอแนะนำให้เลือกใช้กระเบื้อง SPC เพื่อความคงทนต่อการอยู่อาศัย และสำหรับคนที่ไม่ได้ซนบ้าระห่ำอย่างเราแนะนำให้เรียกช่างเถอะจ้าเพราะว่ามันเหนื่อยมาก